ตอนไหน เอ็น ดี คนสวยระดับประเทศ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการพลิกบทบาท แต่ว่าจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุด เพราะว่าเราก็เชื่อมั่นในทีมงานของเราเนาะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยไปประกวด แล้วเราก็มีทีมงานที่อยู่เบื้องหลังมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพยายามอุดรอยรั่วต่างๆ แล้วก็ทำโชว์ให้แฟนๆนางงามที่เรียกร้องอยากเห็นก็คือจะพยายามทำให้ทุกคนได้เห็นค่ะ
เหตุผลที่ตัดสินใจมาซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็ทำเองเลยคืออะไรเอ่ย
มันมันเป็นแค่คำพูดเล่นๆเลยนะคะ ไปเที่ยวกับจุ๋มจิ๋มผู้จัดการอะแล้วก็คือเราก็เป็นแฟนนางงามคนหนึ่งตื่นมาดูตอนเช้าทุกปีเจ็ดโมงเช้าคือเราตื่นมาดูตลอดเลยแล้วเราก็คิดว่าเออ เราไม่ได้อยู่ในวงการนางงามแล้วนะขนาดเราแบบ ประกวดเสร็จมานานแล้ว แต่เราก็ยังเป็นแฟนนางงามคนหนึ่งเราก็เลยพูดเล่นๆว่า ในเมื่อมันออกไม่ได้เนี่ยทำไมเราไม่เข้าไปเลยล่ะซิสแบบพูดเล่นๆนะคะ แล้วอยู่ดีๆโอกาสมันก็มา เราก็เลยคิดว่าถ้าในเมื่อโอกาสมาแล้วเราก็อยากคว้าไว้ แล้วก็นี่แหละค่ะ ก็ได้มาเป็น เอ็น ดี
คือเวทีมีเยอะมากทำไมเลือกเวทีนี้อะคะ
คือด้ามองว่าทุกเวทีเขามีคุณค่าเป็นของตัวเองแล้วมันมีความแตกต่างใช่ไหมคะ แต่ว่าด้าชอบ Supranational เพราะว่าเขามี challenge ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอบโมเดล หรือว่ารอบอะไรก็ตาม เราก็เลยคิดว่าเราสามารถจัดรูปแบบการประกวดให้มันสนุกมากยิ่งขึ้น ให้แฟนนางงามเนี่ยมีอะไรให้คอยลุ้นคอยติดตาม ดูว่าในแต่ละ challenge เนี่ย ผู้ชนะจะเป็นใคร คือมันมันเหมือนแบบเราเราเชียร์เขาไปไปได้ตลอดไม่ใช่แค่วัน final อย่างเดียว
เรามีความกลัวความกดดันอะไรบ้างไหมคะแบบ
พอชื่ออแมนด้าการันตีเวทีนี้เนี่ย คนก็จะแบบ
แหมพูดซะตอนแรกก็ไม่กดดันหรอก <laughs> ถามคำถามซะ คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ด้าไปประกวด Miss Universe ที่นู่นเลยเนาะ ด้าบอกว่าด้าจะไม่กดดันตัวเอง แต่ว่าจะทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเลย ก็เหมือนกับบทบาทในครั้งนี้ค่ะ กับการเป็น เอ็น ดี ก็คือจะทำทุกวันให้ดีที่สุด จะทำการประกวดนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็อะไรที่ทุกคนอยากเห็นก็คือจะทำให้เต็มที่ค่ะ
พอถามเรื่องลิขสิทธิ์นิดนึงเราซื้อเป็นยังไงคะหนึ่งปีสองปีหรือยังไงอแมนด้า
ขอไม่บอกละกัน ก็คือ
อ้าว
ก็คือถ้า ถ้าทำได้เรื่อยๆก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวขอดูขอดูปีนี้ก่อนว่าเออผลงานมันออกมาเป็นยังไง
นึกว่าซื้อทีเดียวห้าปีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ขออุบไว้ก่อนละกันค่ะ
อ่ะพอเรามาทำเราตั้งหน้าตารูปแบบหน้าตามไว้ยังไงบ้างว่าจะต้องทำเวทีนี้ออกมาให้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราเราอยากทำให้มันสนุกขึ้นค่ะ เราอยากทำให้เวทีการประกวดนางงามเนี่ยมันมีอะไรที่น่าติดตามอยู่ตลอดเวลา เราไม่ได้อยากให้ทุกคนแค่รอดูวัน final หรือว่าแค่เหมือนรอบ prelim เนาะ เราก็อยากจะทำให้ทุกการกิจกรรมการเก็บตัวเนี่ยมันมีอะไรให้แฟนๆนางงามคอยลุ้นคอยสนุก เพราะว่าเราเองในฐานะแฟนนางงามเราก็อยากจะเห็นอะไรแบบเนี้ย เราอยากจะแบบเฮ้ยวันนี้มีกิจกรรมอะไรเรานางงามเขาทำอะไรกันบ้าง แข่งอะไรกันประกวดอะไรกันหรือเปล่า เออ แล้วก็อยากจะทำให้สนุกค่ะ แล้วก็อยากจะดึงศักยภาพของนางงามที่มาประกวดออกมา แล้ว อย่างหนึ่งที่ด้ามองนะคะ ในฐานะคนที่เคยประกวดแล้วเนี่ย พอเราไปประกวดอะ ภาพที่ทุกคนอาจจะได้เห็นกับภาพนางงามจริงๆที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย นิสัยเขาอาจจะแบบน่ารักหรือว่ามีความโก๊ะมากๆเลย แต่ว่าพอมาอยู่หน้ากล้อง ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นมุมนั้น
อ่า
ซึ่งด้าก็อยากจะเอามุมนั้นของนางงามผู้เข้าประกวดทุกคน พยายามดึงออกมาให้ทุกคนได้เห็นค่ะ เพราะมันเป็นเป็นอะไรที่มันน่ารักอะ แล้วก็คิดว่าถ้าแฟนนางงามได้เห็นเนี่ยน่าจะเอ็นดู
สเปคนางงามในใจด้าต้องเหมือนหนูไหมต้องเหมือนอแมนด้าไหม
ไม่เหมือนค่ะ คือเอาจริงๆไม่ได้ อย่างเคยเคยพูดคำหนึ่งก็คือ beauty is in the eyes of its beholder ก็คือความสวยความงามเนี่ยมันอยู่ในสายตาของคนที่มองเนาะ แต่ละคนมองคำว่าสวยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสำหรับด้าเนี่ยด้าไม่ได้มองเรื่องความสวยเลยว่าจะต้องมาแบบนี้ type นี้จะต้องเป็นสีผิวแบบนี้มีความสูงเท่านี้ คือไม่ได้มองอย่างนั้นเลย แต่ว่าเรามองจาก inner อะ ความมั่นใจอะเดินมาแล้วแบบโห เคยไหมคะเดินเข้าห้องแล้วแบบพอมีคนเดินเข้ามาเรารู้เลยว่าคนนี้มีความมั่นใจมาก อยากได้คนแบบนั้นอะอยากได้คนที่แบบเดินมาทำให้เราเห็นว่าเขามีความมั่นใจนะเขาแบบมีความพยายาม ก็ฉันอยากได้มงกุฎอันเนี้ยทำให้เราเห็นสิ
มี passion กับมงกุฎ
ใช่ค่ะ
ด้าจ๋าสำหรับแต่ละเวทีเนาะเขามี ดี เอ็น เอ ของเขาเนาะการเป็น Supra ด้าเข้าใจบริบทแล้วก็ทีมเนี่ยเข้าใจมันมากน้อยแค่ไหนกับ ดี เอ็น เอ Supra แล้วเวทีนี้ก็มีผู้ชายด้วย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
คือเราก็พยายามทำความเข้าใจไปในทุกๆวันแหละค่ะใน ดี เอ็น เอ เนาะเพราะว่าแต่ละเวทีอย่างที่พูดไปมันก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะพยายามดึงเอา ดี เอ็น เอ นั้นออกมาให้แบบทำให้ดีที่สุดอะอืม แค่นั้นเองเลยค่ะ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นปีแรกของเราเนาะเราก็เรียนรู้กันไปค่ะ
ต้องความพร้อมเรื่องมงกุฎอะไรอย่างเงี้ยมีการเปลี่ยนทั้งหมด
ดีไซน์
ดีไซน์ต่าง
ยยังอยู่ใน process อยู่เลยค่ะ อันนี้เพิ่งมาแถลงข่าวครั้งแรกเลย <laughs> ใช่
ทุกอย่างน่าจะเริ่มได้เมื่อไหร่อย่างการเปิดรับสมัครหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวอีกรอบในกลางเดือนมีนาค่ะ ในรูปแบบของการประกวดต่างๆ แล้วก็ทุกคนน่าจะแบบเห็นรูปร่างหน้าตาของการจัดการประกวดมากยิ่งขึ้นในปีหน้าเนาะก็
ด้านในส่วนของทีมล่ะคะที่เอามาช่วยนะคะเลือกยังไงบ้างเลือกใครยังไงบ้าง
ค่ะ เรื่องไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าด้าเองก็มาจากทีมภูเก็ตเนาะก็มีพี่กบพี่คิม
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเหมือนแบบคนที่ปั้นด้ามาเลย แล้วก็เป็นเป็นคนหนึ่งในครอบครัวเลย ส่วนแพรวกับพี่พรฟ้าเราก็ประกวด Miss Universe มาด้วยกันคือ ก็คือเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทเลยค่ะ เราก็เลยมองว่าคือทุกคนมีศักยภาพ และทุกคนก็เป็นเหมือนครอบครัว ก็เลยเอามาร่วมงานด้วยเลยค่ะ
คือแค่ทีมงานที่เราเลือกมา
แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างคะแต่ละคนอย่างพรฟ้าหรือว่าอย่างแพรวอย่างเงี้ยค่ะ
แพรวกับพี่ฟันฟ้าก็จะเป็นผู้จัดการกองเลยค่ะเขาก็จะเหมือนแบบจับมือร่วมกัน
อืม
ด้าก็ให้เขาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการกองเลย เพราะว่าไว้ใจเลยค่ะ
อื
อย่างอย่างทีมเราที่เปิดตัววันเนี้ยหลายๆคนก็บอกว่าเออแบบเป็นทีมที่แข็งแรงเลยนะคือคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอะไรเงี้ย อันนี้มันช่วยสร้างความแบบเชื่อมั่นหรือสร้างการันตีความสนุกให้กับเวทีเราได้เลยไหมคิดว่าอย่างนั้นไหม
ก็ก็ก็หวังว่านะคะ คือทุกคนเต็มที่มากไม่ใช่แค่ด้าไม่ไม่ใช่แค่เบื้องหน้าแต่เบื้องหลังทุกคน เบื้องหลังทุกคนเนี่ยก็คือเป็นคนที่ด้าเคยทำงานร่วมทำงานมาด้วยแล้วหมดเกือบหมดทุกคนเลยค่ะ และด้าเนี่ยรู้ว่าทุกคนพร้อมมากแค่ไหนเขาแบบ คือ เราจัดในครั้งนี้เราอยากให้มีความจึ้งอ่ะอืม
อืม
เรา เราเป็นแฟนนางงามเรา อยากเห็นอะไรเราจะทำแบบนั้นอ่ะ อืม
ที่บอกว่าจึ้งเนี่ย
ทำไม ทำไมถึงต้องเป็นพรฟ้ากับ
มีอะไรบ้าง
เพราะว่าเหมือนเป็นคนที่รู้ใจด้วยค่ะ ใช่ เป็นคนที่รู้ใจและช่วงการประกวด Miss Universe เนี่ย พวกเราก็สนิทกันมากๆ แล้วก็เป็นเป็น top ห้าด้วยเนาะของ Miss Universe Thailand แล้วก็ คือเรารู้ว่าสองคนนี้เขามีความทุ่มเทมากแค่ไหน เขาใส่ใจในทุกๆเรื่อง แล้วเขาก็ให้ใจด้วยค่ะ ก็เลยคิดว่าสมไม่มีใครเหมาะสมเท่าสองคนนี้แล้ว
มันคุยภาษาเดียวกันด้วยอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อย่างซูปราใน
คนที่เนี่ย
character นี้มีพันธมิตรหลากหลายเวทีเลยเรียกว่าเป็นการรวมพันธมิตรด้วยไหมคะ
ค่ะ
กับเวทีอื่น
ก็รวม ก็รวมพันธมิตรค่ะ คือเราก็อยากจะ friendly กับทุกๆคน เราอยากมาทำตรงนี้ แล้วก็เป็นพันธมิตรกับทุกคนไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งนั้นค่ะ
ๆอืม
ถ้าถ้าเป็น เราบ้านภูเก็ตเนาะถ้ามีนางงามในทีมภูเก็ตจะมาประกวดเรา open ไหมคะ
Open ค่ะมาได้ค่ะ แต่อย่างที่บอกไปก็ set zero ค่ะ
อืม เห็นด้าบอกว่าไม่มีการล็อกมงเวทีนี้ยังไง
ไม่ล็อกไม่ล็อกค่ะ เพราะว่าเราในฐานะนางงามเรารู้ว่ามันเหนื่อยมากแค่ไหนที่
อ่ะ
คือจะไปประกวดแต่ละทีอะ แล้วอยู่ดีๆเราไปทำเต็มที่ที่สุดแล้วมันมีการล็อกมง คือมันมัน มันเสียใจอะค่ะกับความความเหนื่อยที่เราแบบได้ทุ่มเทมา เพราะฉะนั้นไม่มีการล็อกมงอย่างแน่นอนค่ะ
อย่างนี้ทางต้นสังกัดช่องสามมีบอกอะไรไหมคะแอสไว้เรื่องการเป็น เอ็น ดี ของอแมนด้าอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีการปรึกษาไหม
บอกว่าทำเต็มที่ค่ะ
อืม จะแบ่งเวลาไงบ้างคะ ทั้งงานละครงานเพลงแล้วก็ต้องมาเป็นเอ็น
แล้วก็มาดูแล
ดี ด้วย
แบ่งได้ค่ะ ไม่น่ามีปัญหา
อืม
อแมนด้าอแมนด้าคะเรามองไว้ยังไงบ้างคนที่ได้ตำแหน่งต้องเป็นยังไงเราให้ความสำคัญกับอะไรกับอะไรอย่างแรกแรก
ความมั่นใจเลยค่ะ
เอาความมั่นใจ
ใช่ความมั่นใจความที่แบบเดินเข้ามาในห้องแล้วทุกคนต้องหันมองอ่ะ ซึ่งมันไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ความสวยก็ได้ แต่มันเป็นแบบออร่า มันเป็น inner ข้างในที่แบบเดินมาแล้วแบบ เฮ้ย คนนี้คือใครทำไมมัน ออร่าเลิศจังเลย แค่นั้นเองเลยค่ะ
เราก็เตรียมคายตะขาบเรียบร้อย
แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราต้องไปโปแลนด์
อืม
หน้าใหม่หน้าเก่าหน้าใหม่หน้าเก่ามาประกวดได้หมดเลยเนาะ
ได้หมดเลยค่ะ หน้าใหม่ได้มงได้ หน้าเก่าเคยประกวดหลายเวก็อาจจะไม่ได้มงก็ได้ ก็คือมา set zero ทำ performance ใหม่หมดเลยทำให้ดีที่สุด
อ่ะตอนนี้
ด้าจ๋าสำหรับการถ่ายทอดต่างๆ ไม่ว่าทำกิจกรรมหรือว่า final อะไรต่างๆเนี้ยเรารับชมได้ผ่านช่องทางไหนไหมหรือว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการคุยกัน
อยู่ช่องสามไหมคะ
ขอเดี๋ยวขอไปคุยรายละเอียดก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันมันอยู่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆเลยค่ะ
อืม จริงๆกำหนดการที่จะต้องส่งน้องๆผู้ได้รางวัลไปโปแลนด์เมื่อไหร่ยังไงคะ
น่าจะเป็นช่วงมิถุนายนค่ะใช่
อืมแสดงว่าก็ต้องหา
ก่อนหน้านั้นถูกต้องค่ะ
จบให้ได้ก่อนไฟนอล
แล้วปีนี้จะเป็นไทยแลนด์หรือทะแลนด์ ถามคำหนึ่ง
<laughs> Thailand
อ่า
ไม่ทะแลนด์เนาะ
อันนี้มีสปอนเซอร์มีอะไรเข้ามาเยอะยัง
มีติดต่ออยู่บ้างค่ะแต่อย่างที่บอกไปมันมันเริ่มมากๆเลยนี่เป็นแบบแถลงข่าวอันแรกเลยอะค่ะ
อืม
เพิ่งเปิดตัว เอ็น ดี ก็คือทุกอย่างมันอยู่ในช่วงแบบประติดประต่อว่าจะเราจะทำอะไรกันต่อไป ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าใครที่เป็นแฟนๆนางงามนะคะ อยากเห็นอะไรหรือว่ามีมีแบบอยากเห็นอะไรคือเขียนมาในคอมเมนต์กันได้ เดี๋ยวไปอ่านนะคะ
จริงๆกับโปรเจกต์เนี้ยได้ตั้งงบประมาณไว้ไหมคะว่ากี่ร้อยล้านกี่พันล้านคะ
โอ้โห ร้อยล้านเลยเหรอคะ
เออยังไงบ้าง
ในการจัดประกวด
ในการการจัด
อ่า
อืม
สองพันยี่สิบห้านี้กี่ล้านดี
ประกวด แม่ขอกลับไปคิดก่อนได้ปะเออ
และในส่วนของภาคของแต่ละจังหวัดที่จะส่ง ส่งสาวงามนางงามเข้ามาอะไรอย่างนี้
ในแต่ละจังหวัดเหรอคะ อ๋อ เราไม่ได้จัดประกวดเป็นรัฐเป็นจังหวัดค่ะใช่
แทน
อืม
ค่ะ ใช่
คือจำนวนคนล่ะคะที่เข้าประกวดจนถึงการคัดเลือกเนี่ยเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงบ้างไหมหรือว่าจำนวนคนเพิ่มหรือน้อยลง
ก็น่าจะน่าจะคัดเลยค่ะ ให้เหลือจำนวนคน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เคาะว่าจะเหลือกี่คนค่ะ แต่ว่าไม่ได้จัดเป็นระบบจังหวัด ก็คือให้น่าจะส่งใช่ใบสมัครมาเลย แล้วเราก็คัดเลือก เดี๋ยวอาจจะมีรอบออดิชั่นก่อนอีกที
ตั้งเป้าไว้แบบกี่คนคะใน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 ปีหน้า ผู้หญิงสามสิบผู้ชายสามสิบ
ยังยังไม่ได้ตั้งเป้าค่ะ เพราะว่าทีนี้พอมันมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายเราก็ต้องมาดูว่าจำนวนไหนที่จะเหมาะสมใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องคิดถึงเรื่องการโชว์บนเวทีด้วยว่าโอเคจำนวนนี้อาจจะเยอะไปจำนวนนี้น้อยไป เพราะว่าเรามีเรามีทั้งสองฝั่งเนาะก็เดี๋ยวขอกลับไปคิดก่อนค่ะ
ด้าได้ปรึกษาแม่ปุ้ยบ้างไหมคะเรื่องการทำ
ยังไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะ ใช่ แต่ว่าก็มีปรึกษาผู้ใหญ่หลายๆคนด้วยค่ะ
ด้าขอถาม กี่ใบเทาคะลูก
อะไรอะคะ
กี่ใบเทา
จ่ายอุ๊ย
ค่าลิขสิทธิ์เหรอ
ค่าลิขส
อ๋อ
อ๋อค่าลิขสิทธิ์
ิทธิ์อย่างเงี้ย
กลมกลมกลม
เขา
กลมกลมกลม
กลม
ไม่ได้ไม่ได้อุบไว้ก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กลม
อ๋อ
ยี่สิบสามสิบ
ถึงไหมคะถึงยี่สิบล้านไหม
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
แต่ก็เป็นราคาที่เราโอเค
ค่ะ โอเคโอเค
เรา เราพร้อมไฟ
ค่ะ
เราคาดหวังกับเวทีนี้ยังไงบ้างคาดหวังกับการเอามาทำยังไงบ้าง
คือเราก็อยากทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ แล้วเราก็มองเห็นว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะสามารถเติบโตตัวเอง personally แล้วก็แบบในเรื่องของธุรกิจด้วย เราก็อยากจะลองเข้ามา เพราะว่าเราก็ฐานะในเป็นนางงามคนหนึ่งเนาะ เราก็อยากลองดูว่าโอเค ถ้าเราสามารถทำให้ตัวเองเติบโตได้ใน part ของการเป็นนางงามมาเป็น เอ็น ดี เนี่ยมันมันจะไปได้แค่ไหน
ดราม่งดราม่าที่จะตามมาเราก็พร้อมรับมือใช่ไหมคะ
part
ก็พร้อมรับมือค่ะ แต่ปกติก็ไม่ค่อยไปปะทะอะไรกับดราม่าอยู่แล้ว
ทัวร์ทัวร์พี่กระเทยพร้อมรับ
อ๋อ
พร้อมรับทัวร์กระเทยไหมลูก
<laughs> ก็ขอไปดูลานจอดรถก่อนนะคะ ว่ามีเยอะไหม
แต่อย่างนี้เราเรากดดันไหมคะเพราะว่าตอนนี้กระแสนางงามในไทยมันก็แข่งขันกันมากเลยเรากดดันมากน้อยแค่ไหน
ไม่ไม่ไม่กดดันค่ะ คืออย่างที่บอกไปตอนไปประกวด เอ็ม ยู อ่ะ บอกกับแฟนนางงาม บอกกับทุกคนว่าจะไม่กดดันตัวเองทำให้เต็มที่เหมือนกันค่ะ จะไม่กดดันตัวเอง แต่จะทำให้เต็มที่ค่ะ
แม่ก็ไม่ต้องกดดันก็คือทำเต็มที่
อแมนด้ากลัว
ได้เต็มที่
กลัวการเปรียบเทียบไหมคะ
ระหว่างระหว่างเวทีกับ
เวทีนี้ระหว่างเวที
เออ
เวที
นี้เวทีนั้นอะไรแบบเนี้ยเพราะ
เวทีมันเวทีเยอะมากเลยในไทย
ความเปรี้ยงความปังอะไรอย่างเงี้ย
บ้านเราก็มีหลายเวทีอะไรเงี้ยลูก
มันก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ถ้าคนจะเปรียบเทียบ แต่ว่าแต่ละเวทีมันก็บริบทไม่เหมือนกัน ใช่ ก็แล้วแต่คนจะคิดค่ะ แต่ว่าเราก็จะทำใน part ของเราให้ดีที่สุด
จริงๆแล้วเรามีอะไรอยากทำอีกไหมคะแบบว่าทำมาหลายอย่างแล้ว
หลายบทบาท
คิดไม่ออกแล้วอ่ะ ทำอะไรดีอ่ะ
อ่า
ผัดกะเพรา
ใช่ก็ <laughs> ต้องถามพี่เอแล้วว่าเมนูอะไรดี
พี่พีเอได้ช่วยหลังบ้านระบบหลังบ้านอะไรของลูกกับ
คือมีมีไปปรึกษาพี่เออยู่แล้วค่ะ แม่ก็บอกว่าทำเต็มที่เลยลูก ใช่ ก็เป็นเป็นคอยเป็นกำลังใจ support อยู่เบื้องหลังอยู่แล้ว
อ่ะฝากขอกำลังใจฝากเชียร์เวทีเราหน่อยค่ะเชิญชวนมา
เชิญชวนด้วยมาประกวดกันเยอะ
อ๋อใช่
ประกวดมาสมัคร
ยังไงก็ฝากเวที Miss and Mister Supranational Thailand ไว้ในอ้อมอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ปีนี้เนี่ยก็เป็น New Gen New เอ็น ดี ก็จะมี National Director คนใหม่ก็คือด้าเองก็ สำหรับใครที่อยากจะมาประกวด ก็รีบมาสมัครกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะมีการประกาศในในเพจทีหลังเนาะว่าสมัครกันได้ช่วงไหนก็มากันเยอะๆนะคะ ให้มาด้วยใจ แล้วก็ฝากถึงสปอนเซอร์ด้วย ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ติดต่อมาได้ตามเพจต่างๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ ที่มากันในวันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ
รับรองโปรแรสะเทือนแน่
ไม่
โปรแรสะเทือนแน่
อ่า
อแมนดาโปรแรสะเทือนแน่
ขอพูด Supra Thailand หน่อยได้ไหม Supra เพราะแหละ
Supra Thailand
โอเคเอาถ่ายรูปเอาถ่ายรูปมือถือนี้จ้าครับผมขออนุญาตครับผม กูดผมหนึ่งสองสามครับ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ก็มี
เสร็จแล้วก็นี้นะลูกหนึ่งสองสาม
ๆห้า
อะไร
ห้าบาท
ก็ ก็นี้นะจ๊ะ
หน้ากล้องนี้ลูก
ถามเก่ง
หนึ่งสองอ่ะหนึ่งสองสาม
ห้าหรือสาม
หนึ่งสองอีกอีกช็อต
<laughs>
มันจะได้ดูเวอร์ไงเออ มันจะได้พาดหัวข่าวมันจะได้ดูเวอร์อลังการ
หน้าพี่เดี๋ยวรอถ่าย
หรือว่าสิบไปเลย
ไง
เดี๋ยวถ่ายใหม่ไม่เป็นไร
ห้า
หรือว่าขาดไปแล้วตรงนี้คือขาดไปเลย
แม่
ห้าหรอ
แต่ทำมือสิทำมือ
ได้ขออนุญาตขยับไปตรงนี้